มืดแฮงทุกคน กราบสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มารายงานตัว สวยค่ำมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ บ่มีคลิปสิลงเนาะทุกคน จักสิลงคลิปหยัง ก่อนอื่นเฮาสิมาเอาล้างซะก่อน แล้วก็เอาถุงยางออก มันมีถุงยางได้ทุกคน ฮอทดอกนะมีถุงยาง ฮอทดอกมีถุงยาง แต่ว่าลูกชิ้นน่ะบ่มีถุงยาง ฮอทดอกเฮาต้องเอาอันนั้นมันออกซะก่อน มันมีถุงยางเด้อทุกคนเนาะ สินึ่งลูกชิ้นซะก่อน เพราะว่าสาวจิ๋วสิหุงข้าวให้มันพอซะก่อน แล้วจั่งสิผัด แบ่งเป็นผัดสองเทื่อนะทุกคน แต่ว่าสินึ่งลูกชิ้นไว้ซะก่อน นึ่งฮอทดอกไว้ซะก่อนเนาะ เฮาก็สิเอาน้ำใส่ทุกคน บ่ได้ทอดเด้อทุกคน นึ่งเอา เฮาบ่ได้ทอด เฮานึ่งเอา นึ่งเอา ฮอทดอกนะบ่ได้ทอด มันจะมืดๆ แน่เด้อทุกคน ขออนุญาตนะ มันจะมืด เพราะว่าอันนั้น ถ้าอยู่ในเฮือนครัว มันเป็นแบบว่าเฮือนครัวแบบมืดนะทุกคน มันบ่ได้อยู่นอก คืออยู่นามันก็สิแจ้งแน่เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านมันสิออกมืดๆ เด้อทุกคนเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ มืดได้ทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาเอาอันฉีกถุงยางก่อน โอ้ย ห่อถุงยางคักแท้ๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย คักอีหลี <laughs> ใส่ถุงยางคัก ป้องกันอย่างดีทุกคนเบิ่ง โอ้ย คิดนำแต่อันเดียวเลยเนาะ เป็นอันยังทุกคน เสียกลุยก็ลุยออกมานี่ เสียกลุยก็ลุยออก คิดนำแต่แนวเดียวสาวจิ๋วนะ เด้ จักหน่อยแม่นึ่งฮอทดอกให้ เด็กน้อยหิว น้องไทก้าหิว เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเพล น้องไทก้าน่ะหิว บี้ มันบ่ได้กินข้าวเพล บี้ มันหิวแล้วมันอาละวาดแล้วตอนนี้นะ บักไทก้ามันนอนน้อยเดียว ห้อย
เอานมให้กินก็มันเอานมโต
มันหิว มันอยาก มันหิว มาจีกถุงยางนี่ซอยกัน เฮ้ย เต็งสร้างๆ ฮอทดอกอันนี้นะ มันบ่เห็นหยังได้อันนั้นนะ ไฟแสงสี คือตัวเพิ่นเอาไฟแสงสีมาใส่ ใส่ในห้องน้ำแม่ง อุ้ย เข้าไปห้องน้ำมันจะวิน ไฟแสงสีเพิ่นนะ อยากนอนนะ จะบ่พาให้มันนอนก็อย่า มันสิบ่ได้เค้ก มันสิบ่ได้เป่าเค้กวันเกิดเอื้อย นึ่งเอาพี่น้อง บ่ได้ทอดดอก เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้เด็กน้อยกินนะ เฮาสินึ่งเอา เมนูมื้อนี้ก็คือ นึ่งลูกชิ้น ฮอทดอก แล้วก็มีข้าวผัดสองอย่างเด้อทุกคน แช่หม้อไว้อยู่ตอนนี้นะ สิเอาข้าวไปหุง
จังแหละมันหมุนบ่แล้ว หมุนบ่แล้วบ่ได้กินยังบ่ยังว่า มันอัน มันต่อจนเบิดพักอันนั้นพักนั่นพักนี้ ว่าไปได้นั่น
จะอุ้ยน้องนาเบียคือหล่อได้เฮ้เฮ้เฮ้อยา ไฟได้จะสิมันยิ้มไปเปย ห่วย บีเอาหมอนมาข้างไว้เนี่ยนะยา ยิ้มไปเปยใส่ไฟน้องนาเบียคือเห็นอันนั้น ยิ้มไปเปยใส่เตาไฟมึงไหนบี คือหล่อแต่ว่าใส่เสื้อลายนี่คือขนาด นาเบีย นาเบีย ค่อยมา กินบ่ค่อยมา ฮะ อย่าหำ นาเบียกินบ่ค่อยมา อย่า ที่แรกว่าสิซื้อเค้กมาเป่า ผัดหมูมาเด้สะบ่มีแนวให้หมูกินสติ๊บก็เลยซื้อฮอทดอกซื้อลูกชิ้น ซื้ออันละกะเฮามีข้าวเจ้าอยู่เนาะ
เอาแกะเข้าไปในลูกนี่นะ
เฮามีข้าวเจ้าอยู่ทุกคนเฮาก็เฮ็
ฮ้อนนะ
ดข้าวผัด สติ๊บหุงแล้วข้าวหุงแล้วหม้อหนึ่งแล้วสิหุงอีกหม้อหนึ่งหั้นนะทุกคน
เปียวเปียวไก่
แต่ว่ายังสิไปซื้อไข่เนี่ยไข่กับน้ำหวานได้ยังบ่ได้แล้วได้นี่ ยังไข่กับน้ำหวาน แต่ว่าไข่เฮือนอันนั้นก็ราคาซ้ำก็อยู่ตลาดเลยเนาะพี่เนาะ
เอาไปกิน
บ่ไข่เฮือนปานานะ
ซื้อให้วันใหม่ซื้อเบ้อไปซื้ออันอยู่ห้างอัน
ฮะ ห้านไผ
คือนี่ห้างละแอะ20 บาทเดี๋ยวที่4
โอ้ยว่าเป็นตาหน่ายอะไรพี่
ก็แล้วว่าหาหน่วยเนาะ20 บาท
ได้บ่เฮ้ยเฮาซื้อ20,000ก็ยังได้แต่8หน่วยเฮ้ย
8 หน่วยเนาะ
เออเป็นความเข้าเจ้าเขาแหละ20,000ก็ยังได้แต่8หน่วยบางเทื่อก็ได้แต่6
หัวละ
บางเทื่อแห่ง6หน่วยปันเพิ่นบ่เบิ่งสังเกตแต่ละเทื่อ แซ่ไว้สักก่อนแล้วสิหุง
โอ้ยลวกแล้วก็
ฮะ
ข้าวเจ้าบ่ได้ยากต้มน้ำร้อนลวกแล้วก็นึ่งเนาะ สบาย
บ่แล้วเฮาเตาเฮาอันนี้อันนี้เฮาติดอันเดียว บ่สิยากเฮาเพื่อเฮาพัดตัวนี้แล้วตัวนั้นมันก็สุกบี้บ่ได้ยาก พอบ่
โอ้ สวย
พอบ่
เออพอแล้ว เก็บผักบัวละพามาใส่ ไก่กิน
เบิ่งบ่เห็นบ่ไฟนี่
ฮะ
เจ้าปนีได้พาเห็ดแนวนี้นะ เจ้าปนีพาเห็ดมันจะคู่กันเรา
อย่าญาติกันลูก
ตะกี้ข่อยก็บ่เคยปาดดอก ข่อยมีแต่นึ่งเบิดนี่โลด
โอ้ย
อ้าว ญาติกันเลยบาดนี้
ญาติกัน
ไปบาดนี้ ไป ไป โอ้ย ปาดครึ่ง เพิ่นปาดห้าตอนหกตอนนาง
มันสิออกไปยังอะนะ เบิ่ง สิออกไป เข้ามาลูก
ไปโลด ไปเก็บโหระพาให้ป้าไป
เข้ามาไว้ใส่เกิบนะบ่ โอ้ย เกิบ
นาเบียร์ไปเก็บโหระพาให้ป้าแน่
บอกอันนี้มันสิคุกหม้อเลยใช่ไหม
หิวแฮงบ่ เด็กๆ ก็อึกกระทึกอยู่ จังหน่อยค่ำมากก็สิอึกกระทึกอยู่แล้วน่ะ แต่ว่า
เกิบเด้
โทรไปบอกอัน <coughs> น้องมะนาวแล้วกับน้องเทพไทย น้องเทพไทยกับพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่ ซาปานีเพิ่นออกงานเนาะ ช่วงนี้เพิ่นจะทัวร์งานนะทุกคน ก็เลยว่าให้พ่อใหญ่ซีพามาเด้อว่าช่วงนี้เพิ่นคางานซาปานีนะ ก็จิสิปาด เพราะว่ามันเป็นฮอทดอกใหญ่นะทุกคน ก็เลยสิปาดครึ่งแน่เนาะ แล้วก็ตัวนั้นนะบ่พาเอามาดอก เพราะว่ามันสิแตก ฮอทดอกตัวมันหนังนะพี่ พอเอามาใส่เนาะพี่เนาะ ฮอทดอกหนังนะ มาแล้วแหละแตก เพราะว่าเฮามักกินฮอทดอกหนัง แต่ว่ามันจะแพงนะทุกคน จุจิ้วซื้อมาอีกได้ฮอทดอกแดงนะ <laughs> ย่านมันบ่พอ ก็เลยไปซื้อมาอีก ซื้อมาอีกถุงหนึ่ง บี้มันอยากนอน มันอยากนอน 100% บักไทก้านะ <coughs> เฮ็ดแนวใดก็บ่ดี เฮ็ดแนวใดก็บ่ดี ของคนอยากนอนน่ะ น้องไทก้าอยากนอน เฮ็ดแนวใดก็บ่ดี นี่ทุกคน ปินมาดูเบียร์ ขึ้นหล่อแท้มื้อนี่ ไทกะ ไทกะได้มาดู เฮ็ดหยังน่ะ ขี้บ่ นั่งอื้อบ่ ฮะ นางเบียร์อื้อบ่ ยังพากันนั่งกระจอดกระแจดอยู่
เอาลูกเติม ย่า ซื้องามไป ไปถ่ายรูปไปบัดนี้ งามถ่ายรูปเด้อ
<laughs> เบิ่ง <laughs> อันนี้หวาน นี้หวาน
ผู้ถ่ายรูปหวานผู้กล้อง
ฮะ นี่ไว้ อะไรมื้อได้สิเอาอันนี้ไปติดกันแตกนะ บี้บ่ได้ ถ่ายคลิปหน้า กล้องหน้าบ่ได้ ฮอทดอกหนึ่ง ลูกชิ้น แล้วก็สิผัดข้าวทุกคน กำลังหอมๆ เลยทุกคน สบายดีปะลุง
สบายดี
สบายดี ขอบใจเด้อที่ซื้อฮอทดอกให้ว่าสินี่ ป้าดพี่น้อง ฮอทดอกตัวนี้มันจะแบบสุกแล้ว โอ้โห มันคือเป็นแนวนี้ฮอทดอกน่ะ นี่ฮะ มันออกมา มันเสียกออกมา นี่นะ ฮอทดอกสุกแล้วทุกคนเนาะ สุกแล้วเมนูหนึ่งนะทุกคน ยังข้าวผัดนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ แต่ว่าเซาสิได้ลงคลิปไว้ให้เบิ่งซะก่อนเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนวิธีผัดข้าวเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายได้ไหมลูก
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุบุจุบุ